บทที่ สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุ วิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทะสหิ จะโลกธาตูหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ อะถโข จตุนนังสุทธาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิ อะยังโข ภควาสักเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิงปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทะสหิจะโลกธาตูหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวา ภควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะพลวา ปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปะสาเลยะ ปะสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อะถโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตัมหะ อิมังธัมมะสัมมยังทักขิตาเยวะอปราชิตังอปราชิตะสังคันติ อะทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตตา นิคะเหตวาอินทริยานิ รักขันติ ปันทิตาติ อะถโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปาลีคังอินทขีรังโอหัจจะมเนชา เตจะรันติสุทาวิมราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะถโขอปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิส คมิสสันติอปายะภูมิง ปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขูอามันเตสิ เยภูเยนะภิกขเว ทัสสสุโลกะธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆจะ เยปิเตภิกขเวอะเหสุงอตีตมัฏฐานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควตานังเอตะปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติ อนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสสันติ เสยยะถาปิไมหังเอตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิตังสุนาถสาธุกังมะนะสิกโรธะ ภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขูภควโตปัจจัตโสสุงภควาเอตทะโวจะ สีโลกะมนุกัสสมิยัตถาภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสันรีนาโรมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมนะสาสุทาวิปสันนมนาริวิลา พิยโยปัญจสเตยตวาวะเนกาปิลวัฏเว ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสารเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานะ ทัสสนัง อเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุง อเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาพุทธาอหุง ตัญจะสพังอภิญญายะวะวิขขิตวาจักขุมา ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสารเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยักขาภุมมากาปีลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหวมตายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิจเจเตโสระสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุรัสสะนิเวสนัง พิยโยนังสตะสหัสสังยักขานังปะยิปุรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทตรัตโถปสาสติ คันทัพพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโหตปสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชา ยสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติ ยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังรตะรัตโถทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทัลละมานาอัฏฐังสุ วะเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัญจนิกาสถา มายากุเกนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนมากามเสโถ จะกินนุคันทุนิคันทุ จะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิ จิตตะเสโนจะคันทัพโพนะโรราชาชโนสุโภ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพะรูสุริยวัชสา เอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิมะ โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภสานาคา เวสาลาสหัตตชกากัมพรัสสตะราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวะนะมัชฌปตา จิตตาสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตะ อภยันตทานาคราชราชานามาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิ วาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา พาตโรสาวาสวัสเสเตอิทธิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสา เวปจิติสุจิติจะปหาราโทนมูจีสหสตัญจะภริปุตานังสัพเพเวโรจนามกา สันไนหิตวาภลิงเสนังราหูพัทธมุปาขมุง สมโยธานิพัทธันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะ ยะสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหรีจะอะสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยัสสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันท วราหกา วาสูนังวาสโวเสโถสักโกปาคะปุรินทโท ทะเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อะถาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาริวะ อริ t กาจะโรชาจะ อุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะ อจุตาจะอเนชกา สูเรยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโน ทะเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตมา ขิทธัตถาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อาถาคูหะระโยเทวา เยจโรหิตวาสิโน ปารคามหาปารคา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสถากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สถามัตตาหารคชา มิสกาจะยสัสสิโน ทะยะทะนายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทะเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโน สัมพิตการามเศรษฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานะระติโนอาคูอะถาคูปรนิมมิตา ทะเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัตเตเตเทวนิกายา สัพเพนานัตตวันนิโน เยมันวะเยนะอาคันฉุง เยจันเยสะทิสาสหะ ปวุฒชาติมะขีลังโอขตินนะมนาสวัง ทักเขโมขตรังนาคัง จันทังวะอสิตาสิตัง สุพรัมมาปรปัตโตจะ ปุตตาอัตปุตตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมาโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพรัมมโรกานังมหาพรัมมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโส ทะเสถะอิสราอาคูปัจเจกาวะสวัตติโน เตสัญจะ เตสัญจะมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะกัหัสสะมัทธิยัง เอถะคันหะทะพันธะทะ ราเคนะพัทธมัทธุโว สมันตาปริวาเลทะ มาโวมุจจิตถะโกจินัง อิติตัถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิ ปานินาตะละมาหจะ สรังกตวานะเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโค ทะนะยันโตสวิชชุโก ตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโทอะสยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสารเนละเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เตจะอาตปักมะกะลุงสุตตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตะสังคามาพยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโช ชยสิทธิมหิทธิ มหาคุณาปริมิตปุญญา ธิการัสสะ สัพพันตรายะนิวารณสมัตถสะภควโตภคะ ภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทวัตติงสัมมหะหา สมติงสมหาปุริสรักขณานุภาเวนะ อสีตยานุพยัญชนานุภานะ อัตุตะ อัตุตะระสะตมังครานุภาเวนะชัพพัต ชัพพัตยนารังสิยานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะ ทัสสปาระมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปาระมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตตปาระมิตานุภาเวนะศีรสมธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะ เยยธรรมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะ นวโลกุตตระธัมมานุภาเวนะ อัตถังคิกะมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปติยานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภละญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเปกขานุภาเวนะ สัพเพปริตานุภาเวนะรัตนัตตยสรณานุภาเวนะ ตุยหังสัพพโลคะโสกุปัทถวะทุกขโทมะ นัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุ สัพพะสังกัปปาตุยหังสมิชชันตุ ทีคายุตาตุยหังโหตุ สตะสตะวัสสะชีเวนะสัง สมัคคิโกโหตุสัพพทา อากาสะปะพะตะวะนะภูมิคังคา มหสมุทธาอารักขกาเทวตา สทาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต นักขันตยักขภูตานังปาปะขหนิวารณา ปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขันตยักขภูตานังปาปะขหนิวารณา ปาริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว นักขันตยักขาภูตานังปาปะขห นิวารณาปริสันสปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว บทที่สิบหกภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītaṃ pahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึง Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นจึงเจริญนั้น เจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน นั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่ สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ Jarādhammomhi jaraṃ anatīto. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นต่าง เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้น Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆ วันเทอญ สาธุ